วย แตกต่างไปจากการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองของชาวโรฮิงญา ซึ่งพบว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ผู้หลบหนีเข้าเมืองชาวโรฮิงญาเป็นผู้ชายเท่านั้น ปัจจุบันมีชาวโรฮิงญาถูกจับกุมฐานหลบหนีเข้าเมือง และถูกกักกันอยู่ในไทย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คน
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ในการสัมมนาวิชาการโรฮิงญา บททดสอบและก้าวย่างแห่งประชาคมอาเซียน ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นายสมชายหอมละอ รองประธานอนุกรรมการสิทธิพลเมือง และสิทธิทางการเมือง สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติกล่าวว่า ชาวโรฮิงญาในรัฐยะไข่มีมากกว่า หนึ่งล้านคนขึ้นไป แต่ไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าถิ่นฐานเดิมอยู่ที่ใด เนื่องจากในช่วงที่พม่าเป็นอาณานิคมของอังกฤษ พม่าถูกผนวกอยู่กับอินเดีย ทำให้มีการเดินทางได้อย่างเสรี พม่าไม่ยอมรับว่าชาวโรฮิงญาเป็นพลเมืองของประเทศ แต่เป็นคนที่เข้ามาใหม่ ส่วนชาวโรฮิงญาก็อ้างว่าอาศัยอยู่ในรัฐยะไข่มานานแล้ว ความขัดแย้งทางชาติพันธุ์และศาสนาก็มีมานานแล้วเช่นเดียวกัน ชาวโรฮิงญาในพม่าตกอยู่ในสถานะเป็นคนไร้รัฐ ไม่มีสถานะเป็นพลเมืองของพม่า
สถานะของคนเหล่านี้เนี่ยจึงถือเป็นกลุ่มคนชายขอบสุดๆนะครับไม่ได้รับการปกป้องคุ้มครองและไม่รับสิทธิเสรีภาพเนี่ยเท่าเทียมกับชาวพม่าอื่นๆ
เมื่อปีที่แล้วอาเซียนออกประกาศปฏิญญาสิทธิมนุษยชนอาเซียน ซึ่งได้รับรองสิทธิของคนทุกคนในทุกประเทศ ในทางปฏิบัติถือว่าไม่ใช่กฎหมายระหว่างประเทศ แต่มีพันธะต้องปฏิบัติทางศีลธรรม
ตกเป็นเหยื่อ
นายสมชายหอมละออเห็นว่ารัฐบาลพม่าต้องไม่เลิกปฏิบัติต่อชาวโรฮิงญา
ซึ่งแน่นอนก็
และอาเซียนต้องยกเลิกข้อตกลงร่วมกันที่ว่าจะไม่แทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่น ถ้าไม่ยกเลิกประเทศอื่นๆในอาเซียนก็จะไปร่วมแก้ปัญหาด้วยไม่ได้ ซึ่งถึงวันนี้ก็ยังไม่มีการหยิบยกปัญหาของชาวโรฮิงญาขึ้นพูดคุยในเวทีอาเซียนอย่างจริงจัง
ประเทศไทย
ตามความเห็นของศาสตราจารย์สุวิชัยขวัญแก้ว
นี่ก็เป็นเป็นเป็นประเด็น
ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาสันติภาพและความขัดแย้ง
หนึ่ง
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย การที่รัฐบาลไทย
ประเด็นที่สองก็คือว่า
ให้สภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องปัญหา
การ
ในบริบทของประโยชน์
ชาวโรฮิงญา ที่หลบหนีเข้าเมือง
ประโยชน์แห่งชาติ
แสดงว่ามองปัญหานี้เป็นเรื่องของความมั่นคงแห่งชาติ
ในบริบท ที่จะเป็น
ซึ่งไม่ควรมองเฉพาะประโยชน์แห่งชาติ
ที่มีประชากร
มุมมองเดียวเท่านั้น
แต่ส่วนใหญ่จะเป็น
เพราะไม่ใช่ปัญหาด้านเดียว
ประเทศผลิต
ที่จะใช้หลักเกณฑ์ด้านเดียวแล้วแก้ปัญหาได้
เป็น
โดยไทยซึ่งกำลังแบกรับภาระปัญหานี้กับพม่า ซึ่งเป็นประเทศต้นทางต้องร่วมกันแก้ปัญหา โดยอาเซียนจะต้องเข้ามามีบทบาทหลัก
แต่มากกว่านั้นอีกก็คือในบริบทของอาเซียนน่าจะเป็นบริบทที่เอื้ออำนวยให้ ประเทศเช่นพม่าและไทยรวมไปถึงประเทศที่อื่นประเทศอื่นที่ในภูมิภาคนี้ได้มีส่วนร่วมในการพิจารณาเรื่องนี้ร่วมกันได้ด้วย
พรุ่งนี้ติดตามรายงานการสัมมนาทางวิชาการ โรฮิงญา บททดสอบและก้าวย่างแห่งประชาคมอาเซียน ในมุมมองด้านความมั่นคง และการบังคับใช้กฎหมายของไทย ต่อผู้หลบหนีเข้าเมืองชาวโรฮิงญา นอกจากนี้ยังมีแนวความคิดให้ประเทศที่สามนอกกลุ่มประเทศอาเซียน เข้ามามีบทบาทในการแก้ปัญหาของชาวโรฮิงญาด้วย สุรชาบุญเปี่ยม สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน